พระคาถาสุนทรีวานีนะโมตัสสะพะคขวะโตอารหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอารหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอารหะโตสัมมาสัมพุทธะมุนินทะ วะทะนำพุชะคับพระสัมภวะสุนทรีปานีนังสารนังวานีไมหังปินยะตังมะนังสวดบูชาสามจบเจ็ดจบเก้าจบบังเกิดโชคลาภค้าขายร่ำรวยประสบผลสำเร็จในชีวิต